การเล่านิทานอาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างเด็กน้อยและผู้ใหญ่ การฟังนิทานอาจจะเป็นการรับรู้เรื่องราว มุมมอง ประสบการณ์ และวัฒนธรรมของผู้เล่า นิทานมลายูชุดนี้จัดทำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อสมา มังกรชัย ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา จัดเก็บนิทานมลายู ณ พื้นที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิทานเรื่องความอดทน ในสมัยก่อนนั้น บ้านคนสร้างห่างๆกัน มีบ้านหลังหนึ่งสร้างอยู่ในสวน ฤดูทำนาก็ทำนา เลี้ยงวัว ครอบครัวนี้มีสองคน คือลูกชายและแม่ ส่วนพ่อนั้นเสียไปนานแล้ว พอถึงฤดูทำนาก็จูงควายไปไถนา หว่านกล้า ดำนา ฤดูน้ำหลากก็จับปลาในทุ่ง โดยใช้เครื่องมือเช่น สุ่ม แห อวน เด็กชายเป็นเด็กที่ขยันมาก สามารถทำงานแทนพ่อได้ทุกอย่าง และไม่ได้เรียนหนังสือ แม่เขาสอนเด็กชายแค่เรื่องหลักศาสนา และการปฏิบัติศาสนกิจเบื้องต้นเท่านั้น เช่น การละหมาด ถือศีลอด พอโตขึ้นมา เด็กหนุ่มอายุได้ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เขาก็บอกกับแม่ว่าเขาอยากแต่งงาน แม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีสินสอดให้นะ ลูกชายก็บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะแม่ เราก็หาคนที่ชอบเรา จะหาคนที่สวยหรือรวยก็ไม่ได้ เพราะเราไม่มีเงิน ใครชอบเรา เราก็แต่งกับคนนั้น หลังจากนั้นเขาก็เดินทางออกจากบ้าน ทำงานรับจ้างทั่วไป แล้วแต่ว่าใครจะจ้างให้ทำอะไร จนไปถึงบ้านของชายชราคนหนึ่ง ชายชราก็ถามว่ามาจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม ชายหนุ่มคนนั้นก็ตอบว่าข้าเดินทางมาจากทิศตะวันตก บ้านอยู่ริมคลอง ชายชราก็ถามต่อว่าแล้วเจ้ามาทำอะไร ชายหนุ่มก็ตอบว่าจริงๆแล้วก็มาหาหญิงสาวแต่งภรรยา แต่ข้าเป็นคนยากจน ไม่มีเงิน อยู่กับแม่สองคน ชายชราก็ถามว่าแล้วเจ้าทำอะไรเป็นบ้าง ชายหนุ่มก็ตอบว่าผมทำได้ทุกอย่าง ไถนา ดำนา หาปลา เลี้ยงวัว ก็ทั่วไปนั่นแหละ ชายชราก็ถามต่อว่าแล้วจะไปที่ไหนล่ะ ชายหนุ่มก็ตอบว่า ก็จะไปเรื่อยๆ ถ้าเจอคนที่ชอบก็แต่งกับคนนั้นแหละ สมัยก่อน ถ้าจะออกเดินทางก็ต้องเตรียมเสบียงพวกข้าวกล่อง ไม่มีร้านข้าวให้ซื้อกินกลางทางเหมือนในปัจจุบัน ชายหนุ่มก็ห่อข้าวกับปลาส้มที่ทำเองมา และถามชายชราว่า ผมขอหยุดกินข้าวตรงนี้ได้ไหมครับ ชายชราก็อนุญาต ทั้งสองก็นั่งคุยกันสัพเพเหระ พอกินข้าวเสร็จ ชายชราก็ถามชายหนุ่มว่า เลี้ยงควายเป็นไหม ชายหนุ่มก็ตอบว่าเลี้ยงเป็นครับ พอดีกับที่หมู่บ้านนั้นกำลังจะสร้างมัสยิด และชายชราเองก็เลี้ยงควาย แต่พออายุเยอะแล้วก็ไม่มีแรงจะจูงควายไปช่วยงาน ชายชราก็บอกกับชายหนุ่มว่า ถ้าหนุ่มเลี้ยงควายเป็นก็ช่วยจูงควายไปลากไม้ได้ไหม ชายหนุ่มก็ตอบกลับว่า ดีเลยครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ถ้าที่นี่จะสร้างมัสยิด ผมก็ยินดีช่วย ชายชราก็ให้ควายกับชายหนุ่ม ซึ่งเป็นควายตัวผู้ที่สวยมาก ตัวใหญ่ รอบคอเท่ากับหนึ่งคนโอบ เขายาวประมาณหนึ่งศอก หลังจากนั้นชายชราก็ให้ชายหนุ่มอาศัยอยู่กับเขาก่อน จะได้ช่วยลากไม้ ไปช่วยกันสร้างมัสยิด ชายหนุ่มอยู่กับชายชรา และเอาควายไปช่วยลากไม้ จากบนเขามาสร้างมัสยิด โดยใช้ไม้สองท่อน ผูกไว้บนหลังหนึ่งท่อน และตรงสะโพกอีกหนึ่งท่อน และใช้ไม้อีกท่อน วางไว้ตรงคอ ซึ่งผูกด้วยหวาย ชายหนุ่มคนนั้น ทั้งเช้าเย็นก็ช่วยชายชราลากไม้ออกจากป่า และระหว่างที่เดินทางไปทำงานก็ห่อข้าวไปกิน การทำงานนี้ต้องใช้เวลา บางครั้งกว่าจะเสร็จก็เที่ยงวัน เวลาช่วงเที่ยง พวกเขาก็จะกินข้าวร่วมกัน พักละหมาด ซึ่งคนที่ไปช่วยเนี่ย มีทั้งชาวบ้าน โต๊ะอิหม่าม และคอเต็บของหมู่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง คอเต็บก็ได้ถามชายหนุ่มว่า เจ้าเป็นอิหม่ามนำละหมาดได้ไหม ชายหนุ่มก็ตอบว่า พอได้ครับ เพราะผมมีแม่สอน คอเต็บก็เลยให้ชายหนุ่มเป็นคนนำละหมาด เพราะเขาต้องการดูว่าชายหนุ่มนำละหมาดได้จริงไหม พอละหมาดเสร็จ กินข้าว ดื่มโกปีกันเรียบร้อย ก็จูงควายขึ้นจากน้ำและเดินออกจากป่า กว่าจะกลับถึงหมู่บ้านก็ถึงวักตูอิชาพอดี ละหมาดอิชาเสร็จไม่นานก็ถึงมักริบ อยู่อย่างนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ คอเต็บคนนั้นก็กลับไปบอกลูกสาวว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ท่าทางใช้ได้ เป็นอิหม่ามนำละหมาดได้ ลูกสาวของคอเต็บไปแอบดูชายหนุ่ม ก็รู้สึกชอบพอ คอเต็บก็เลยไปบอกกับชายหนุ่มว่า หนุ่ม มีสาวคนหนึ่งอยากให้ไปดูตัวสนใจไหม ชายหนุ่มก็ตอบกลับว่าผมเป็นคนยากจนไม่มีเงินอยู่กับแม่สองคนถ้าแต่งงานก็จะให้ผู้หญิงไปอยู่ที่บ้านคอเต็บก็บอกว่าไม่เป็นไรแค่อยากให้ไปดูตัวก่อนว่าชอบไหม ชายหนุ่มก็ถามว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่คอเต็บก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นลูกสาวของตนเองบอกแค่ว่าให้ไปดูตัวก่อน ชายหนุ่มคนนั้นก็ยินยอมไปดูตัวก่อนพอไปถึงฝั่งผู้หญิงก็ยกน้ำมาเสิร์ฟยกเชี่ยนหมากออกมาระหว่างฝ่ายหญิงเข้าครัวไปทำกับข้าวในระหว่างที่กำลังตำน้ำพริกนั้นแม่ฝ่ายหญิงก็ตีไปที่มือของลูกสาวและบอกว่าตอนตำน้ำพริกอย่าตำแรงนักหญิงสาวก็ผ่อนแรงลง พอต้มน้ำเสร็จก็ทำโกปีแล้วยกออกไปเสิร์ฟพอดีที่หมากในปากหมดลงก็ดื่มโกปีกันพอดื่มโกปีเสร็จพอดีกับข้าวที่ทำเสร็จแล้วก็ยกออกมากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยคอเต็บก็ถามชายหนุ่มว่าชอบฝ่ายหญิงไหม ตอนนั้นชายหนุ่มถึงได้กระจ่างว่าหญิงสาวเป็นลูกของคอเต็บฝั่งคอเต็บก็ยอมรับและบอกว่าเขาชอบชายหนุ่มมากฝั่งชายหนุ่มเองก็บอกกับคอเต็บด้วยคำพูดเดิมคือเขาเป็นคนยากจนซึ่งคอเต็บก็รับได้ไม่มีปัญหาขอแค่ชายหนุ่มชอบพอลูกสาวเขาก็กลับไปบอกแม่ที่บ้านได้เลย พอแต่งงานกันแล้วชายหนุ่มก็พาหญิงสาวกลับไปที่บ้านของตนเองกลับไปอยู่กับแม่ทำสวนทำไร่ทำนากันไปตามประสา อยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มก็บอกกับภรรยาว่าตนเองเป็นคนที่ด้อยความรู้ในเรื่องของศาสนา ถ้าพี่ไปเรียนแล้วน้องอยู่กับแม่สองคนได้ไหม ชายหนุ่มขอกับภรรยาของตนเองว่าจะไปเรียน เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถสอนภรรยาของตนเองได้เลยในเรื่องศาสนาคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถพอที่จะจูงมือภรรยาเข้าสวรรค์ฝั่งผู้หญิงในเมื่อสามีขอมาขนาดนี้แล้วก็ยินยอมให้สามีตัวเองไปเรียนและจะอยู่ดูแลแม่สามีเอง ฝั่งสามีก็บอกกล่าวแม่ของตนเองร่ำลากันเสร็จสรรพก็ออกเดินทางในระหว่างการเดินทางนั้น ชายหนุ่มได้เจอกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราก็ได้ถามขึ้นมาว่าพ่อหนุ่มกำลังจะไปไหนหรอ พ่อหนุ่มก็ตอบกลับว่าผมจะไปเรียนครับ พอชายชราได้รู้อย่างนั้นก็บอกกับชายหนุ่มว่า ถ้าจะไปเรียนข้าก็อยากให้เจ้าจำไว้อย่างหนึ่งคือหนุ่มจะต้องรู้จักอดทนนะ ฝั่งชายหนุ่มฟังคำสอนของชายชราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคงโง่มากขนาดความรู้แค่ความอดทนยังไม่รู้จักเลยพอรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ยิ่งทำให้เขามีกำลังใจในการเรียน เขาไปเรียนอยู่ปอเนาะซึ่งระยะทางระหว่างบ้านกับปอเนาะอยู่ไกลกันมากเขาไปอยู่ได้สามเดือนก็กลับมาช่วยที่บ้านทำนาไถนาหว่านกล้าไว้ให้แล้วก็กลับไปเรียนต่อแต่การไปเรียนครั้งนี้เขาไปนานถึงสิบห้าปี ด้วยความมุ่งมั่นในการหาความรู้ และเชื่อฟังคำพูดของแม่ที่บอกว่าให้ตั้งใจเรียน และด้วยความเก่งของเขา เขาก็ได้รับเลือกจากบาบอให้เป็นคนนำละหมาด นำดูอา เขาทำได้ทุกอย่าง จนเวลาผ่านไปสิบห้าปี ถึงคราวที่จะกลับบ้าน บาบอก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะสอนให้กับชายหนุ่มอีกแล้ว ความรู้ทั้งหมดที่มีเขาได้มอบให้ชายหนุ่มไปหมดแล้ว ชายหนุ่มจะกลับไปเปิดปอเนาะก็ได้ ระหว่างเดินทางกลับ ชายหนุ่มไม่มีการแวะที่ไหนเลย เพราะคิดถึงภรรยาที่บ้านมาก กลับมาถึงบ้านก็ค่ำแล้ว เขาให้สลาม แต่ไม่มีใครตอบรับ เขาก็เลยตัดสินใจผลักประตูเข้าไป เห็นว่าภรรยาตนเองกำลังกอดอยู่กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งอยู่ ก็เกิดบันดาลโทสะ ดึงมีดที่เสียบไว้ที่เอว แทงไปที่เอวของผู้ชายคนนั้น แทงซ้ำๆซ้ำๆ ฝั่งภรรยาก็พยายามห้ามปราม ห้ามปรามไปร้องไห้ไปจนสลบ ชายหนุ่มก็ยังไม่หยุดมือ พอเขาได้สติขึ้นมา เขาก็ตกใจว่าตัวเองได้ทำบาปใหญ่ก็คือการฆ่าคนตาย พอภรรยาฟื้นขึ้นมา สามีก็ถามว่าทำไมถึงไปกอดกับผู้ชายอื่น ภรรยาก็ตอบกลับว่า พี่อดทน พี่ซอบาใจเย็นๆ พี่ทิ้งบ้านไปเรียนกี่ปี ฝั่งสามีก็ตอบว่า สิบห้าปี ภรรยาก็บอกว่า ระหว่างที่พี่ไปเรียน ฉันเริ่มตั้งท้อง แล้วช่วงที่พี่กลับมาสามเดือนแรก ฉันก็ไม่ทันได้บอก เพราะเห็นว่าพี่ยุ่งอยู่การไถนาหว่านกล้า แล้วก็รีบไปเรียนต่อ คิดเอาเองว่าพี่จะกลับมาอีกไม่นาน ผ่านไปสิบห้าปี ลูกเราก็โตขึ้นขนาดนี้แหละ คนคนนี้คือลูกของพี่ ฝั่งสามี พอได้ยินก็สลบ ตื่นขึ้นมาได้สติก็นึกถึงคำพูดของชายชรา ที่เคยบอกกับเขาว่า หนุ่มไปเรียนแล้วจะต้องอดทนนะ นิทานเรื่องนี้ต้องการจะบอกว่าคนเราจะต้องมีความอดทนถ้ารู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าใจไม่สงบ ไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะเป็นอย่างชายหนุ่มในเรื่องนี้ ขนาดเรียนปอเนาะมาตั้งสิบห้าปี ได้ความรู้ของบาบอมาจนหมด แต่พอมาเจอภาพที่รู้สึกว่ารับไม่ได้ ก็พลั้งมือฆ่าลูกของตนเองตาย